แต่ว่าพูดถึงพรรคก้าวไกลมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะจำได้ไหมการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่จังหวัดระยองเพราะว่าสสคนเก่าเนี่ย
ครับ
มีคดีติดตัวใช่ไหมคะก็เลยต้องมีการเลือกตั้งซ่อมกันใหม่ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้เว็บไซต์ของกกต.นะคะได้มีการเผยแพร่คำวินิจฉัยของกกต.ค่ะสั่งเอาผิดย้อนหลังอดีตสสระยองเขต3พรรคก้าวไกลนั่นก็คือนายนครชัยขุนณรงค์ โดยกกต.เห็นว่าข้อเท็จจริงเป็นยุติแล้วนะคะว่านายนครชัยเนี่ยเคยต้องคำพิพากษามาก่อนว่าทำผิดในฐานลักทรัพย์ซึ่งเป็นการทำผิดเกี่ยวข้องกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดชลบุรีถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีพรบล้างมลทินเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ประเด็นก็คือในพฤติกรรมเนี่ยมันเท่ากับว่าความผิดของคุณนครชัยเนี่ยมันสำเร็จไปแล้วดังนั้นข้ออ้างของนายนครชัยที่บอกว่าเคยโดนคดีก็จริงแต่ว่าตัวเองเนี่ยได้มีการผ่านพรบล้างมลทินมาแล้วจึงไม่อาจรับฟังได้กกต.ก็เลยบอกว่านายนครชัยเนี่ยจึงเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส
อืม
ประกอบกับนายนครชัยเนี่ยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งคุณมีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเองให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดดังนั้นกกต.จึงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านายนครชัยที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเป็นการลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเองเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์
อืม
ปกปิดไม่แจ้งข้อความจริงจึงให้ถือว่าการเลือกตั้งสสจังหวัดระยองเขต3ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนายนครชัยไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
อืม
ซึ่งเป็นไปตามพรบพรบว่าด้วยการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
จึงมีคำสั่งยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของนายนครชัยสิ้นสุดลงตั้งแต่วันเลือกตั้งและมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของนายนครชัยด้วย
ครับ โอ
และ
้
ให้รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพื่ออะไรเพื่อดำเนินคดีอาญากับนายนครชัยด้วยแล้วก็ให้เรียกค่าเสียหายในการเลือกตั้งซ่อมกับนายนครชัยด้วยค่ะ
ครับ โอ้ โอ้โห ก็อันนี้ไงที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
TOPNEWS เราก็นำเสนอแล้วก็ต้นเรื่องนะอันนี้ต้องให้เครดิตพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เป็นคนแฉ
ค่ะใช่ใช่จำได้
ผมจำได้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นคนแฉ ว่านายนครชัยนะเคยต้องโทษจำคุกขาดคุณสมบัติ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นนครชัยก็ ลาออก จนกระทั่งมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่ นะแล้วในที่สุดกกต.เนี่ยเห็นว่ามันสำเร็จไปแล้ว
ใช่
ไอ้ตอนที่นครชัยสมัครสสตอนโน้นน่ะ
จะมาอ้างว่าล้างมลทินแล้วไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นแม้ว่าปัจจุบันนี้เขาไม่ได้เป็นสสแล้วก็ตามก็เอาผิดจริงๆเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าเอาผิดย้อนหลังหรอกครับ
ค่ะ
ก็คือเอาผิดธรรมดานั่นแหละ
เอาผิด
ตามกฎหมายนั่นแหละครับ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร
ใช่แล้วต้องจ่ายค่าเลือกตั้งซ่อมด้วยนะคะ
น่าจะหลายตังค์อยู่
ก็สมควรนะเพราะผิดที่ตัวเองไง
นะ นี่คืออีกหนึ่งกรณีผลงานโบแดงของสสก้าวไกล
หรือโบดำ
นะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งช่วงนี้อย่าลืมนะว่ามีการเกณฑ์ทหารแล้วก็ปิดสมัยประชุมหลังจากนี้
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครมีคดีหนีทหารเนี่ยก็ต้องเตรียมตัว
หนาวหนาวร้อนร้อน
อันนี้คือท่านสสก้าวไกลฉะเชิงเทรา นะท่านไม่โชว์สด43อีกเลยฮะหลังจากนั้น
จิรัตน์ ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ก้าวไกลโกหกอะไรเครือข่ายเนี่ยเขาไปร้องแล้วก็มีการเปิดคำพิพากษาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะว่า ลงโทษยังไงบ้างนะแล้วรอลงอาญาเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้หนีทหาร นะไปจับใบดำใบแดงนะแต่ไปได้ใบทีหลัง
ค่ะ
นะได้ใบสด43ทีหลังนะอย่าลืมนะคดีนี้ตามต่อด้วย แล้วก็วันนี้ฮะเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยเนติวิทย์มาแล้ว เนติวิทย์นะ ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวในคราบนักศึกษา เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเรียนเต็มเลยนะเรียนที่จุฬา8 ปีอะ
ใช่ค่ะยังไม่จบนะ
เรียน8 ปีอะ ไม่รีบฮะ นะก็ได้อาศัยสถานะการเป็นนักศึกษาเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ในมหาวิทยาลัยวันนี้ฮะ อ้างว่าทำอารยะขัดขืน ไม่ไปเกณฑ์ทหาร แต่ไปแถลงข่าวนะ
อ่านแถลงการณ์ค่ะ
ไปประกาศอารยะขัดขืนนะ คือเส้นแบ่งระหว่างอารยะขัดขืนกับหนีทหารเนี่ยมันแบ่งบางๆมากนะ
บางจัดพี่หนุ่ม
มันเส้นแบ่งบางๆมากคือเจ้าตัวตอนเรียนเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการผ่อนผันไง
ค่ะ
แต่ผ่อนผันไปจนเต็มแม็กซ์แล้วไง นะแล้วปีนี้ต้องไปเกณฑ์ปรากฏว่าเจ้าตัวก็ไม่ไป นะ นี่ประกาศจุดยืนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะการบังคับพลเมืองไม่เต็มใจรับราชการทหารนั้นขัดหลักสิทธิมนุษยชนนะ คือเนติวิทย์เนี่ยเกิดปี 39 ตอนนี้อายุ 27 ปี นะแล้วตั้งแต่เข้าเรียนจุฬาขอผ่อนผันมาทุกปี นะจนกระทั่งกำลังจะจบแล้วเนี่ย พฤษภา 67 รวมเรียนในจุฬา8 ปีเต็ม
อืม
8 ปีมีช่วงหนึ่งไปบวชด้วย
ค่ะ
นะ แล้วก็มีแถลงการวันนี้ฮะต่อต้านการเกณฑ์ทหารเป็นแถลงการออกมานะ คือก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะ คือหนึ่ง นะ ถ้าเป็นชายไทยที่ ทั่วไปนะ
อืม
ผมว่า ท่านหนีทหารเนี่ยเขาก็จะหนีไปเลย
อ่า
เขาก็จะอาย
ค่ะ
ที่จะแสดงตัวแต่เนติวิทย์มั่นใจในหลักการตัวเอง
ค่ะ
ผมไม่ได้หนีทหาร
แต่ผมไม่เกณฑ์ทหารนะ
ผมอารยะขัดขืน แต่ไม่เกณฑ์อารยะขัดขืนผมถึงบอกเฮ้ยเส้นแบ่งมันบางๆมากเลย
บางหรือว่าบางจัดอะ
เส้นแบ่งมันบางมากแล้วเนติวิทย์ก็ไปแถลงนะรอดูว่าเจ้าที่ทหารจะทำยังไงหลังจากนี้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหม คือมีสิทธิ์ผ่อนผันนะแล้วก็ใช้สิทธิ์เต็มไปแล้วนะ
ใช่
ผ่อนผันได้นะชายไทยเนี่ย
ค่ะ
หรือถ้าไม่อยากเกณฑ์ก็เรียนรอดอ
ก็ไม่เรียนด้วย
เขาเรียนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยรอดอเนี่ย
ค่ะ
แต่ไม่ยอมเสียเวลาไปเรียนรอดอมาเพราะมันต้องตัดผมสมัยเรียนไง นะแล้วก็ไม่อยากจะเกณฑ์ทหาร
อ๋อเดี๋ยวไม่รอเหรอ อืม
แล้วก็อ้างว่ามันขัดหลักมันต้องใช้อารยะขัดขืนนะแล้วก็ด้อมส้มบางคนก็ไปเชียร์กันโอ้มีแต่ประเทศด้อยพัฒนาที่เกณฑ์ทหารทุกวันนี้ ดูข่าวต่างประเทศกันบ้างหรือเปล่า
<chuckles> ไม่ได้ดูแบบไอดอลเกาหลีเหรอ
ฮะ เกาหลีใต้เนี่ยบังคับหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็อีกหลายประเทศก็กลับมาเกณฑ์ทหารเพิ่มด้วยจากสถานการณ์ความไม่มั่นคงในโลกอะนะฮะแต่เนติวิทย์ก็ดำเนินการวันนี้ฮะ
เออ ค่ะ
ในขณะที่คนดังที่ไปเกณฑ์ทหารวันนี้นะก็มีอีกหลายคนบางคนก็ขอผ่อนผันเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นวันนี้เจ้าขุนกับเจ้านาย
ค่ะ อืม
ลูกชายของคุณเจเจตรินวัฒนศิลป์ฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เข้าไปยื่นเอกสารผ่อนผัน
อา
โดยมีเอกสารทางการแพทย์ระบุว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังเคลื่อนที่ต้องกายภาพบำบัดอีก3 เดือน นะ ก็เข้าข่ายร่างกายไม่แข็งแรงพอที่รับราชการทหาร ก็ต้องบำบัดนะ ดังนั้นเข้าสู่กระบวนการตรวจเลือกในปีถัดไปไม่ใช่รอดเลยนะต้องมาในปีถัดไป
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือสองคนซึ่งเป็นคนดัง นะเจ้าขุนจักรพรรดิ นะแล้วก็
เจ้านายจินเจต
เจ้านาย ใช่ไหมเจ้านายกินเจต
ใช่ ใช่
นะเจ้านายนี่เป็นลูกชายคนโต
ใช่ค่ะ
นะนี่สองท่านเนี้ยโอ้หล่อไหมคุณมิว
โอ้โฮ
นี่ขนาดใส่แมสนะ
นี่ พรีเมียมอะหล่อทะลุแมส
พรีเมียมเลยเหรอ นี่
พรีเมียม
ก็เป็นที่ฮือฮาวันนี้นะแต่ว่าดาราคนดังนะที่ไปเข้ารับการตรวจคัดเลือกจับใบดำใบแดงก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
โดนัทนะโดนัทนี่เป็นนักแสดงช่อง 7วันนี้สมัครเข้ารับราชการทหารนะ
อืม
ไปที่หางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นะ นี่ก็ตรวจร่างกายผ่านคืออยากจะเป็นทหารเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นได้นะต้องผ่านเกณฑ์นะ
ใช่
ส่วนสูงน้ำหนักอกนะโรคนะอวัยวะครบนะ
ค่ะ
เนี่ยก็ร้องขอเป็นผู้ร้องขอ นะก็ได้เป็นทหารสมใจฮะวันนี้ แล้วเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้น นะบอกว่าก็วางแผนน่ะ ก็ทุกคนก็มีงานหมดนะแต่เมื่อมันเป็นหน้าที่ก็เคลียร์งาน นะวางแผนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นะเพราะฉะนั้นไปเป็นทหารก็ไม่ต้องห่วงอะไร นะ คุณแม่สิภูมิใจฮะคุณวาสนา ลูกได้เป็นทหารสมความตั้งใจอยากให้เป็นทหารอยู่แล้ว
อืม
แล้วตอนนั้นลูกเรียนรอดอบอกลูกไม่ต้องเรียนนะเพราะตอนนั้นทำอาชีพนักแสดงด้วยมาเป็นทหารทีเดียวเลย
อืม
ส่วนตัวไม่ห่วงอะไรเลยฮะ แล้วก็เลี้ยงลูกเนี่ยไม่ได้ประคบประงมรู้จักปรับตัวอ่อนน้อมถ่อมตนลูกเป็นทหารหวังเรื่องอะไรนี่คุณแม่นะ ความเป็นระเบียบวินัยและรับใช้ชาติ
โอ้โฮ
คุณแม่สุดยอด
ยอด
เนี่ยคุณแม่วาสนาฮะ อันนี้ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คือมาสมัครเลยนะคะ
สมัครเลยเหมือนกับอีกหลายคน
เออ
ปีนี้คาดว่าจะสมัครประมาณสัก 40,000 นะ
อืม
สมัครผ่านออนไลน์ตั้งแต่เดือนมกรา
ค่ะ
15,000 แล้วสมัครแต่ละวันที่เข้ามีการคัดเลือกเนี่ยมีคัดไปสมัครกันเพิ่มอ่ะ
แบบ walk in เข้าไปใช่ไหมคะ
เนี่ยแบบเนี้ย นะก็เชื่อว่าจะรวมแล้วเนี่ยประมาณ 40,000 ปีนี้
อ๋อ
จากแรงจูงใจหลายๆเรื่อง
ค่ะ
เห็นไหมนี่คือคนที่สมัครเข้าไปเป็นทหารมากมาย
อืม
แล้วก็วันนี้บรรยากาศเกณฑ์ทหารนะไปดูไวๆสีสันอ่างทองมีการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการหรือเขาเรียกเกณฑ์ทหารเนี่ย วันนี้ก็มีน้องโดนัท
ค่ะ
นะ ก็เป็น คนข้ามเพศอ่ะเป็นกลุ่มหลากหลายนะฮะ แล้วก็ได้มีการ ทำศัลยกรรมร่างกายแบบนี้
ค่ะ
นะสวยเลยอ่ะ
อ๋อ
นะบรรยากาศก็คึกคักเห็นไหม
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ